สนาไม่โดนพลสวัสดีครับ พบกันวันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 คลิปนี้ nai phon ก็สรรหา เรื่องต่างๆมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรายละเอียดในคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ nai phon ด้วยนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปที่พัทยา แล้วก็ไปนั่งดื่มกาแฟ เจอฝรั่ง เขามีกิจการ ธุรกิจ ห้องเช่า อยู่ที่พัทยานะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่า แฟนเขานี่เป็นคน ฟิลิปปินส์เขาบอกว่า ขี้เกียจ <laughs> สวยแต่ขี้เกียจนะ แต่ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้ นะครับสวยแต่ขี้เกียจนะ ผมคิดว่าหลายท่านก็คงจะเจอ หญิงสาวสวยแบบนี้นะครับสำหรับสุภาพบุรุษ คุณเจอแบบนี้หรือเปล่านะครับผมสาวบ้านหรู ห้องนอนสุดสยอง ขึ้นไปดูชั้นสองนี้เขาทรุดเลย แม่บ้านขนลุก ยกให้เป็นสุดยอดเลยนะครับผมสาวอาศัยบ้านหรูแต่สภาพห้องนอนสุดสยองขึ้นไปชั้นสองเขาทรุด แม่บ้านขนลุกยกให้เป็นที่สุดในชีวิตเคยเห็นแต่ในข่าวนะครับ เนี่ยเขาเป็นเรื่องจริงนะครับโอ้โหนะครับดูในภาพสิครับผม ก็มีเว็บไซต์หนึ่งเข้ามาเปิดเผยว่า มีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งซึ่งรับจ้างทำความสะอาดบ้าน ได้แชร์สุดยอดประสบการณ์เรียกว่าเป็นภารกิจที่น่าอนาจใจที่สุด ตลอดการทำงานที่ผ่านมา เมื่อได้ไปพบกับห้องนอนของผู้หญิงรายหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในวิลล่าบ้านหรูแต่กลับมีสภาพสุดสยองชวนขนลุก โดยผู้โพสต์ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่ทาง Facebook ชุมชนออนไลน์ของไต้หวัน เป็น Facebook ของชาวไต้หวันนะครับโดยผู้โพสต์นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่ทาง Facebook ชุมชนออนไลน์ไต้หวัน โดยเธอเผยว่า มีเจ้าของห้องบ้านหรูหลังหนึ่ง ได้จ้างให้เธอไปทำความสะอาด และเธอก็ตกลงรับงานนั้น แต่ปรากฏว่าเมื่อขึ้นไปยังห้องนอนของหญิงสาว ที่อยู่ในชั้นสองของบ้าน เธอถึงกับตกใจจนแทบเข่าทรุด เพราะภาพที่เห็นนั้นมันเหมือนกับในข่าว เธอไม่คิดว่าจะได้เจอกับสถานการณ์จริงตรงหน้า ในห้องนอนนั้น เต็มไปด้วยขยะสกปรก และของเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็น มีภาชนะและเศษอาหารที่กินเหลือ กองซ้อนกันจนเป็นภูเขา จนเต็มไปทั่วบริเวณ รวมไปถึงบนเตียงนอนโดยเหลือเว้นไว้เพื่อให้พอได้ยัดตัวลงไปนอนได้ ส่วนที่เหลือเรียกว่าไม่มีพื้นที่ให้เดิน และที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือในห้องน้ำของห้องนอนนั้น มีกระดาษชำระใช้แล้วกองรวมกันจนเป็นยอดสูง และมีผ้าอนามัยกระจัดกระจายไปทั่วโอ้โหนะครับมันน่าขยะแขยงมาก มีผ้าอนามัยกระจัดกระจายไปทั่วกระดาษชำระใช้แล้วกองรวมกันเป็นพีระมิด และไม่มีที่เดินในห้องเลย โดยหลังจากนั้นเธอและเพื่อนร่วมงานต้องรีบกัดฟันแล้วทำความสะอาด แต่ในขณะที่พวกเธอทำความสะอาดลูกสาวของเจ้าของบ้านก็มาสั่งว่า ของชิ้นนี้ให้เก็บไว้ ของชิ้นนี้ให้เก็บไว้นะอย่าทิ้ง และยังเพิ่มของชิ้นอื่นเข้ามาอีกรวมกว่า30ชิ้น ส่วนเจ้าของบ้านนะครับอ้างว่า เดิมทีห้องนี้ ให้ลูกสาวของเพื่อนเช่าอยู่ ซึ่งเธอไปอยู่ต่างประเทศเป็นเวลานาน และเพิ่งมารู้ว่าห้องเป็นแบบนี้ตอนที่เธอกลับมา อย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเผยว่า ครอบครัวนี้ มีปัญหามาตั้งแต่แรกแล้ว ลูกสาวของพวกเธออยู่แต่บ้านตลอด และนิสัยด้านสุขอนามัยของเธอแย่มาก ส่วนพ่อก็มักจะมีปัญหากับชุมชน พวกเขาโกหกฉันให้เข้าไปทำความสะอาดโกหกเรื่องทั้งหมด เจ้าของโพสต์เขากล่าวนะครับโดนโกหกนะครับ ที่แท้เป็นของลูกสาวนะครับรปภ.เขาบอกอย่างนั้นนะในที่สุดนะครับ เธอก็ทำภารกิจทำความสะอาดสำเร็จและรอดชีวิตออกมาจากบ้านหลังนั้นได้ โดยเธอกล่าวว่า ฉันเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์มากขึ้น จริงอยู่ที่ความไร้ยางอายนั้นทนทาน แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะโกหกแม้แต่ตัวเอง โอ้ เจ้าของห้องเช่า เขาโกหกตัวเองที่จริงเป็นของลูกสาวนะ ท่านเคยเจอแบบนี้หรือเปล่ากองพะเนินเทินทึกเต็มไปหมด เหลือไว้แต่ที่ซุกหัวนอนนะครับทางเดินแทบจะไม่มีเลยทำไปได้อย่างไรนะครับโอ้ ทนอยู่ได้อย่างไรนะท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยติชม nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ